สวัสดีค่ะ พบกับมิวใน 1479 วาไรตี้อีกแล้วค่ะ เป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดคนพิการจะกลับมายืนขึ้นได้อีกครั้ง อยากรู้ไหมว่าคนพิการจะยืนยังไง วันนี้มิวจะพาท่านผู้ชมไปพบกับวีลแชร์ยืนได้ หน้าตาของมันจะเป็นยังไง แล้วคนพิการจะใช้ได้หรือไม่ ไปพบกันเลยค่ะ
ก็สวัสดีนะครับ พวกผมก็เป็นทีมวิจัยจากศูนย์วิจัย CED Square ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งทางเราทางศูนย์วิจัยของเราครับเป็นศูนย์วิจัยที่ทำอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับผู้ป่วยผู้พิการ แล้วก็ทางด้านการเกษตรด้วยครับสำหรับวันนี้ก็คือเราอุปกรณ์จากผู้ป่วยผู้พิการมาครับครับสำหรับนวัตกรรมของเราก็คือตัวนี้ก็คือเป็นรถเข็นวีลแชร์ที่สามารถปรับยืนได้นะครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้จะทำให้ผู้ป่วยครับ สามารถกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งด้วยตัวของตัวเอง กรณีที่ผู้ป่วยมีแรงแขนนะครับ แต่สำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีแรงแขนนะครับ เราก็ออกแบบให้มีคนช่วยยกยืนได้ครับ ครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นนวัตกรรมของประเทศไทยนะครับ ที่ทำให้ผู้ป่วยทุกคนในบ้านเรามีโอกาสได้เข้าถึงอุปกรณ์ที่มีประโยชน์ และอุปกรณ์ที่สามารถตอบสนองได้จริงในราคาที่ไม่แพงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้า ตอนนี้เป็น patent ลิขสิทธิ์ของธรรมศาสตร์เลย ผู้ป่วยที่สนใจครับ ก็สามารถติดต่อมาทางเรานะครับ เราก็จะมีบริษัทสตาร์ทอัพเป็น CMed Medical ซึ่ง CMed Medical ตัวนี้ครับเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่อยู่ภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งเกิดจากนโยบายที่มหาลัยส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยจากการที่จบไปต้องเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างเนี่ยครับก็มีโอกาสอีกทางเลือกหนึ่งเป็นผู้ประกอบการเอง โดยมหาลัยก็จะช่วยในการส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นด้านบริหารด้านการเงินด้านการตลาด ก็เกิดขึ้นมาเป็น CMed Medical ครับ ก็พวกผมอะครับก็พอตั้งแต่เริ่มทำงานใน field นี้ครับ field เกี่ยวกับการออกแบบอุปกรณ์คนผู้ป่วยผู้พิการนะครับ ก็โอเคก็คือทุกคนเราทุกคนมีศักยภาพอะครับ แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครมองถึงว่าเราจะเอาศักยภาพตรงนี้มาช่วยเหลือผู้ป่วยผู้พิการในการออกแบบอุปกรณ์สำหรับเขาอะครับ ก็เลยทำให้สำหรับผู้ป่วยผู้พิการในบ้านเราอะไม่ค่อยมีทางเลือกอุปกรณ์ที่มีประโยชน์จริงๆ เราต้องพึ่งพาการนำเข้าต่างประเทศครับ แต่พวกผมเป็นกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะเอากระบวนการความรู้ที่ได้เรียนมาครับ มาทำอุปกรณ์สำหรับพวกเขาโดยเฉพาะเลยครับ ก็อยากให้มีบริษัทหรือว่ามีรูปแบบของมือคล้ายๆของพวกเรามากขึ้นนะครับ เพื่อผู้ป่วยผู้พิการของเราจะได้มีอุปกรณ์ที่สามารถใช้จริงและตรงจุดประสงค์จริงๆครับ ไม่ใช่การนำเข้ามาครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ วีลแชร์ยืนได้ที่มิวพาไปชมเมื่อสักครู่นี้ จะเห็นได้ว่า คนพิการก็สามารถใช้วีลแชร์ยืนได้อย่างสะดวกสบาย วันนี้เวลาของมิวก็หมดลงแล้ว ไว้คราวหน้ามิวจะพาไปชมอะไร ก็ติดตามมิวได้ที่ 1479 วาไรตี้ สำหรับวันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ